สวัสดีครับวันนี้นะครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมกับลูกไทภูนะครับในช่องไทภู Channel ครับผมวันนี้ผมจะไป เอารังต่อนะครับเอาไปเลี้ยงครับเดี๋ยวไป ดูรังต่อกันเลยครับผม นี่นะครับก็จะเป็นรังต่อนะครับจะอยู่ด้านในนะครับ ครับผม อันนี้ผมอุดรังไว้ตั้งแต่ ช่วงตี 5นะครับ อีกด้านหนึ่งครับ เดี๋ยวมาทำการ ตัดเอารังกันเลยครับผม อุปกรณ์นะครับก็จะมี ครีมนะครับแล้วก็ ถุงนะครับที่ผมเตรียมมานะครับผมก็ใช้ เป็นสำลีนะครับอุดก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวมา ตัดเอารังไปเลี้ยงกันเลยครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นรังนะครับผมอุดไว้ตั้งแต่ช่วงตี 5นะครับ เดี๋ยวมาตัดกันเลยครับ ไป จับไก่ อันนี้ครับผม เดี๋ยวเราก็จะไป หาที่แขวนไว้นะครับเลี้ยงไว้นะครับ ตัดได้แล้วครับแล้วก็ใช้ถุงนะครับ รังตัวนี้ผมไม่ได้วางยาอะไรนะครับก็แค่ใช้ สำลีมาอุดนะครับ ป้องกันเพื่อ ตัวต่อหลุดออกมานะครับก็ นำใส่ถุงครับผม โอเคครับแล้วก็ นำกลับไปหาที่ เลี้ยงของเรากันครับผมไปกันครับ โอเคนะครับผมก็จะ แขวนไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลยครับผม นี่ครับ เข้ามาใกล้ กินห้างมันไว้
เร็วๆอ้ายอ้าย อ้ายอยู่ในหัวในผมมาอ้ายแล้ว อ้ายมาแล้วแม่ ไป
ไปก่อน